สวัสดีคุณผู้ชมท่านครับชีวิตดีที่บ้านนาคลิปนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมนะครับ กลับมายัง พื้นนาของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับ มาอยู่ต่อหน้าข้าวเหนียวดำลืมผัวนะครับ ที่ผมดำเอาไว้นะครับ บริเวณนี้นะครับดำไว้เกือบถึงเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังดำไม่เสร็จสักทีนะครับคุณผู้ชม ดังที่ผมเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเป็นเกษตรสุนทรีนะครับ เป็นสุนทรีจริงๆครับ ตรงนี้นะครับ น้ำท่วม ผมลงข้าวหอมสยามไว้เนาะแล้วมันตายเนาะคุณผู้ชมเนาะนะครับอันนี้คือที่มันรอดนะผมก็เลยนะครับ บริเวณนี้น้ำมัน น้ำมันจะลึกกว่านะครับ เวลาน้ำมันท่วมมามันจะลึกกว่า มันก็เลยไม่มีต้นข้าวหอมสยามอยู่นะครับ ส่วนที่มีอยู่ผมก็ขนไปที่อื่นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยนะครับ ซื้อข้าวเหนียวดำลืมผัวมาหนึ่งกิโลเพาะเสร็จปุ๊บก็เอามาลงนะครับ ทีนี้ ดำไม่เสร็จสักทีครับคุณผู้ชมนะครับ เมื่อกี้เขาหยุดไปเจ็ดแปดวันนะครับ ไม่ใช่เจ็ดแปดวันเป็นสิบวันนะนะครับเพราะว่าผมอพยพอยู่ครับคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านผมนี่ใกล้ชายแดนประมาณสิบกิโลนะครับ ตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูข้าวของตัวเองนะครับ โอ้โห ปรากฏว่าข้าวที่ดำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ มันสวยงามแล้วครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นที่ประทับใจเลยนะครับลำต้นของเขาจะแข็งแรงดูนะครับคุณผู้ชม นะครับ ใบจะออกสีเขียวขอบจะออกเป็นสีม่วงๆนะครับคุณผู้ชมใบใบของข้าวข้าวเหนียวดำลืมผัวนะครับ แต่ว่าต้นนะครับจะเป็นสีม่วงอมดำนะครับ เนี่ยยังไม่เสร็จครับคุณผู้ชม ผมเหลือก้าอยู่อีกเท่านี้นะครับ แล้วก็ที่ยังไม่ถอนอีกเท่านี้อีกนะครับคุณผู้ชมเท่ากับว่านะครับพื้นที่ที่เหลืออยู่ที่ผมเตรียมไว้เนี่ยเอามือดึงนะครับคุณผู้ชม มีหญ้ามีอะไรผักบุ้งผักบุ้งเนี่ยผมจะเอามือดึงเอานี่มือผมดำหมดเลย <laughs> นะครับ ก็จะลงไปนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะยิงกันอีกไหมนะครับ ถ้ามีการยิงมีการปะทะกันอีกนะครับ ผมก็จะนะครับ อพยพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ กลับมาเยี่ยมบ้านสักหน่อยหนึ่งอยู่สักวันสองวันก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันสงบดีนะครับ ก็น่าจะทำงานเสร็จภายในสองวันนี้ แต่ว่าถ้ามันยิงกันอีกนะครับ คงจะต้องเดินทางอพยพนะครับ ไม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกนะครับ เอาชีวิตรอดไว้ก่อน นะครับ ส่วนพื้นนาของผมนะครับ ถือว่าประทับใจเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ถ้าเราปล่อยไว้เฉยๆภาพมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม แต่เมื่อผมนะครับนำข้าวเหนียวดำลืมผัวนะครับ ตัดสินใจสั่งซื้อออนไลน์นะครับ สั่งมานะครับก็นะครับ เพาะแล้วก็มีการมาลงแบบนี้นะครับ ผมชอบเลยนะคุณผู้ชมนะนะครับนี่ครับ เวลาผมดำนี่ผมจะดำไม่เกินสองต้นนะคุณผู้ชม ส่วนใหญ่แล้วผมจะดำต้นเดียวนะครับ แถวนี้จะเป็นทิวเป็นแถวเรียงสวยงามเพราะว่าผมมีเชือกตึงอย่างดีนะครับ เห็นไหมครับนี่ <laughs> ผมลงเชือกอย่างดีนะครับ มันก็เลยเป็นแถวเป็นแนวเรียงสวยงาม แต่ว่าหลังๆมานะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ผมไม่ได้ใช้เชือกนะครับ เพราะว่าผมถอน อ่าต้น ไอ้นะครับผักบุ้งต้นหญ้าออกนะครับ ผมก็ดำเลยนะครับ เอาตามเร็วเอาเข้าว่านะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ที่ผมดำใหม่ๆนี่นะครับ จะเป็นต้นเดียวต้นเดียวนะครับ ตอนนี้มันถูกแดดเนาะพอมันถูกแดดแล้วมันก็เหี่ยวนะครับ ถามว่ามันตายไหมนะครับ ตอบเลยว่านะครับ โอกาสตายมีน้อยมากครับคุณผู้ชมแม้ว่าเขาจะต้นเหี่ยวๆแบบนี้นะครับ แต่เขาไม่ตายมักง่ายนะข้าวนี่ข้าวเป็นพืชที่ทนมากนะครับคุณผู้ชมถ้าเทียบกับหญ้านี่ ข้าวนี่กินขาดเลยนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ นี่ขนาดผมผมถอนหญ้าตอนไหนออกอย่างดีนะครับหญ้าต่างๆนะครับที่มันเกิดมาใหม่ก็ยังคงมีอยู่ มาแทรกมานะครับนี่ครับ ผมจะต้องจัดการนะครับเหยียบมันลงตมนะครับกลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับชาวนาวันหยุดเนาะชาวนาแบบ <laughs> ชาวนาแบบที่นะครับสุนทรีจริงๆแหละนะครับคุณผู้ชมครับนี่ โซนที่ผมดำไว้ก่อนหน้านี้ภาพก็จะออกมาสวยงามนะครับใจจริงก็อยากจะให้มันเท่านี้หมดทุกต้นนั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกครับผมมีเวลาน้อยวันหยุดผมถึงมีเวลาทำงานผมทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็ ยิ่งมาเจอภัยสงครามอีกคุณผู้ชมเอ้ยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไงจบตอนไหนนะครับ เนี่ยนะครับ ผักบุ้งนี่ผมจะจัดการถอนออกให้หมดแต่มันก็ยังคงเหลือรอดอยู่เป็นบางบาง บางต้นบางกอเนาะคุณผู้ชมเนาะนี่เนาะเนี่ย ผมก็ต้องมาถอนมันออกนะ นะครับผักบุ้งเนี่ย นะครับมันเป็นผักก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันอยู่ในข้าวนะครับเราต้องการข้าวนะครับเราอาจจะเรียกมันได้อย่างหนึ่งว่าเป็นวัชพืชนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ เนี่ยโอ้เหนียวนะครับเหนียวหนึบเลยนะครับดึงยากนะครับต้นไอ้ไอ้หญ้าตรงนี้เนาะนะครับงองอโค้งๆนี่นะครับ ผมไม่ได้ฉีดยาอะไรนะคุณผู้ชมนะผมปล่อยมันตามธรรมชาติเลย นะครับที่คุณผู้ชมเห็นนี่นี่คือธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไม่มีสารพิษเพราะว่านาผมนี่จะเป็นนาที่ปลอดสารพิษผมตั้งใจอย่างยิ่งเลยว่าผมจะทำให้ได้ นะครับ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับเนี่ย ห้าหกแถวนี้นะครับเป็นห้าหกแถวที่ผมดำก่อน ส่วนแถวนี้นะครับเป็นแถวที่ผม เอาต้นเล็กๆนะครับมาดำตามหลังฉะนั้นนะครับมันจึงไม่โตไม่ทันเพื่อนนะครับมันจึงยังต้นเล็กๆอยู่ นะครับนี่ครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับผมดำเยอะหน่อยนะครับประมาณ สามสี่ ต้น กอมันจึงใหญ่กว่าเพื่อนนี่ครับ กออย่างใหญ่เลยนะครับ ดำก่อนตอนนั้นกลัวน้ำท่วมก็กลัวนะแต่ว่าได้มาก็ลงๆไว้ก่อนนะครับเนี่ยก็เลย ได้ภาพแบบนี้มานะครับกอถือว่ากอใหญ่ไหมใหญ่ครับคุณจะมันแตกกอเพราะว่ามันมีเวลา นะครับการใช้เวลานะครับสำหรับต้นต้นข้าวนะครับก็มีความสำคัญนะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่าเราให้เวลามันเยอะนะครับมันก็สามารถที่จะแตกกอได้ดีนะครับอย่างนี้แหละเห็นไหมครับนี่ นี่ครับแตกกอใหญ่ๆเลยนะครับนี่ นี่ นี่ครับมองจากฝั่งนี้ก็สวยนะคุณผู้ชมนะเอามาดูฝั่งนี้ด้วยครับคุณผู้ชมครับนี่มาดูฝั่งนี้ด้วย นี่ตัวนี้ก็เอาเอาเชือกตึงอย่างดีนะครับ ไม่ตรงก็ให้มันรู้ไป <laughs> อันนี้น่าจะไม่ได้ถอนหรอกคุณผู้ชมเพราะว่ากล้าผมจะหมดแล้วนะครับอันนี้ ดำได้ประมาณสักสองสัปดาห์ครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยดำดำเสร็จปุ๊บ ไม่นานนะครับเขาก็ยิงกันนะครับก็เลยต้อง ต้องถอยไปนะครับไปตั้งหลักไปอพยพก่อนนะครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมมีปลานะนี่นะครับ วันนั้นผมเจอปลานะครับเป็นปลาช่อนนะครับดำนาไปดำนามาเอ้าไปเจอปลาซะงั้นโผล่ขึ้นมานะครับโอ้โห ครับก็ถือว่านะครับเขาเรียกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับนี่ ฝั่งนี้ออกจะดูข้าวเยอะหน่อยนะคุณผู้ชมนะนะครับเพราะว่า เรานะครับมีการ นะครับถอนนะครับผักบงผักบุ้งนะครับถอนหญ้าอะไรต่างๆออกไปเยอะกว่า นะครับนี่ ผักบุ้งมันก็ออกมาเร็วๆคุณผู้ชมนี่ ต้องดึงมันออกนะครับ ไม่อยากให้มันมาใกล้ข้าวนะครับให้มัน อยู่ข้างนอกในส่วนสัดส่วนของใครของมันไปนะครับนี่ กินได้นะคุณผู้ชมนะผักบุ้งเหล่านี้นะครับผมเก็บไปกินเนี่ยอร่อยมากนะครับท่านใดที่อยากจะได้นะ <laughs> มาเก็บมาเลยนะคุณผู้ชมผมไม่หวงนะคุณผู้ชมเนี่ย นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอ่า อะไรเนาะนี่นะครับลมพัดหรือเปล่ามันล้มนะครับ หักลงมานะครับนี่ อันนี้อันนี้ผมดำเมื่อวานครับ อ่ะปักลงไปใหม่นะครับ นี่ ส่วนที่ผมดำเมื่อวานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บางต้นก็ โค้งๆงอๆหน่อยไม่เป็นไรครับนี่ อันนี้ผมจะดำเยอะหน่อยเพราะว่าก้ามันไม่สวยนะครับผมจะใช้ประมาณสักสองสามต้น ก้ามันไม่ค่อยสวยผมก็เลยใส่เยอะนะครับอันไหนก้าสวยผมจะใส่ต้นเดียวต้นเดียวเลย นะครับ ตอนที่ผมเอามาจากบ้านผมเพาะไปบ้านนะครับมันไม่ค่อยงามนะครับมันทำท่าจะตาย ใบก็เป็นเหมือนกับมีโรคมีอะไรผมก็เลยถอนมา อ่าดำซ่อนไว้ในนาก่อนนะครับให้มันฟื้นตัวพอมันฟื้นตัวเสร็จปุ๊บผมก็เอามานะครับปรากฏว่าบางส่วน อ่าที่มันฟื้นตัวดีกว่ามันก็สวยนะครับ แต่บางส่วนที่มันฟื้นตัวไม่ไม่ดีเท่านะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ผมก็เลยอ่ะนะครับไหนๆก็ปักปักไว้นะครับ ถึงเวลานะครับ มันก็คงจะให้ข้าวอยู่นั่นแหละนะครับให้น้อยให้มากก็ ว่ากันไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ผมดึง อ่าหญ้าออกนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับนำมากองรวมกันไว้ค่อยขนไป ถ้าขี้เกียจขนก็เอาไว้งี้แหละนะครับทำแบบสุนทรีอย่างว่า <laughs> นี่ครับพอผมถ่ายเสร็จผมก็จะเอาก้าเหล่านั้นนะครับมาปักดำบริเวณที่ผมเตรียมพื้นที่นี้ไว้นะครับ นี่ครับทำนาแบบโอ้วันหยุดของแท้ครับคุณผู้ชม ตอนนี้โรงเรียนแถวชายแดนนี่ปิดนะครับคุณผู้ชม ปิดมากๆเลยนะครับไม่นักเรียนนี่ไม่ได้มาเรียนนะครับหนึ่งสัปดาห์เต็มๆแล้วตั้งแต่เขายิงกันเนาะนะครับ นะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ไปทำ อ่าสารคดีเกี่ยวกับปราสาทต่างๆเนาะนะครับเอามาลงช่องนี่แหละนะครับก็มามีบทวิเคราะห์ต่างๆด้วยนะครับก็เสียดายอยู่ว่านะครับมันยิงกันนะครับเพราะว่าพื้นที่สวยๆนะครับ อย่างบริเวณปราสาทตาเมือนทมเนี่ยนะครับผมไปดูก็ตามภาพที่เห็นล่าสุดนี่มันมีร่องรอยเยอะนะครับร่องรอยการต่อสู้กันแล้วมันไปไปโดนหินนะครับรู้สึกว่าจะเป็นฝ่าย ที่เขายิงมานะครับโดน ปราสาทนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีต่อ สิ่งที่เราพบเห็นเพราะว่ามัน ทำให้โบราณสถานสูญเสียนะครับอันนี้ก็ นะครับอย่างว่านะครับคุณผู้ชมครับไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามแต่เมื่อมันเกิดมาแล้วนะครับ ก็พยายามที่จะให้นะครับ หาทางออกให้ดีที่สุดนะครับของทั้งสองประเทศเนาะ นะครับ สำหรับนะครับผู้นำประเทศนะครับสำหรับกองทัพก็ขอให้ทำหน้าที่นะครับตัวเองนะครับที่ดีอยู่แล้วนะครับนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ ดีๆยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะกองทัพนี่ผมชื่นชมมากนะครับส่วน นะครับ ท่านใดนะครับที่อยากจะนะครับพักผ่อนสมองพักผ่อนสายตานะครับมาดูข้าวกับผมก่อน มาดูข้าวของผมก่อนนะคุณผู้ชมนี่นี่อันนี้ผมถอนมาแล้วนะครับ ผมถอนมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงดำนะครับ นี่ครับประมาณนี้แหละเนาะคุณผู้ชมเนาะนะครับอัปเดตให้คุณผู้ชมดูนะครับ ส่วนฝั่งอื่นนะครับข้าวหอมสยามฝั่งนู้นต้นสวยมากกอใหญ่มากยังกับกอตะไคร้เลยคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตถ่ายให้คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูในลำดับต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับดื่มน้ำดื่มท่าแล้วก็จะลงดำนาส่วนฝั่งนี้ต่อนะครับ ตรงนี้เห็นว่านะครับต้นเหี่ยวๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้คุณผู้ชมดูนะนะครับ ว่าเวลาผ่านไปนะครับ ต้นที่ทำท่าเหมือนจะตายเนี่ยมันจะตายไหมนะครับคุณผู้ชมดูดูตรงนี้ไว้ก่อนเนาะนะครับ ดูผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ต่อไปสวัสดีครับผม